เตรียมความพร้อมลงทะเบียนรอบใหม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 21 ธันวาคมนี้ ชัดเจน สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ 13 ธันวาคม 2564 และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้ จะพาไปติดตามในส่วนของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่กันค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมกันเลย แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ การเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จะเปิดลงทะเบียนได้ในช่วงต้นปี 2565 ซึ่งอาจต้องใช้วิธีการตั้งจุดรับลงทะเบียน เนื่องจากกลุ่มผู้มีรายได้น้อย อาจไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ด้วยกระทรวงการคลังนะคะ เตรียมจ้างนักศึกษาจบใหม่ประมาณกว่า 10,000 คนประจำจุดลงทะเบียน เพื่อทำหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือผู้มาลงทะเบียน รวมทั้งการคีย์ข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ คาดว่าจะมีผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ 15 ล้านคนเลยทีเดียว ซึ่งเป็นการเปิดการลงทะเบียนรับทั้งคนใหม่ และให้คนเก่าลงทะเบียนเพื่อทบทวนสิทธิ์ จากปัจจุบันนะคะ มีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ประมาณ 13.6 ล้านคน ซึ่งหากมีการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์มากกว่าที่คาดไว้ ก็ไม่มีปัญหา เพราะไม่ได้เอาจำนวนเงินเป็นตัวตั้ง แต่ใช้หลักเกณฑ์การได้รับสิทธิ์เป็นตัวตั้งค่ะ ทั้งนี้นะคะ การเปิดลงทะเบียนรอบใหม่จะมีการเพิ่มหลักเกณฑ์ในการคัดกรอง เช่น การเพิ่มหลักเกณฑ์รายได้ครัวเรือนนะคะ จำนวนครอบครัว จำนวนบุตร สินทรัพย์ รถยนต์ บ้าน ที่ดิน ซึ่งก็มีรายละเอียดปลีกย่อยอีกนะคะ เช่น บ้านยังผ่อนอยู่หรือไม่ ที่ดินประเภทใด กรณีเป็นที่ดินสปก.จะมีการนำมาพิจารณาด้วยหรือไม่เป็นต้น สำหรับการพิจารณาในรอบนี้ทุกอย่างต้องรอบคอบรัดกุมและต้องชัดเจน เพื่อไม่ให้การเกิดความเหลื่อมล้ำนั่นเองค่ะ และสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ในรอบเดือนธันวาคมนี้ สามารถใช้คนละครึ่งได้ สามารถซื้อสินค้าในร้านที่ร่วมโครงการได้ ล่าสุดนะคะ รัฐเพิ่มเงินโครงการเพิ่มกำลังซื้อ 200 บาท สามารถใช้ได้ทั้งร้านร่วมโครงการธงฟ้าและร้านคนละครึ่ง เพื่อการใช้จ่ายที่มีการร่วมรายการมากขึ้นนะคะ เพราะหลายๆที่ไม่ค่อยมีร้านที่รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รัฐเลยให้สามารถใช้ได้กับร้านค้าคนละครึ่ง และล่าสุดรัฐเพิ่มเงินพิเศษให้ 300 บาท ระยะเวลา 2 เดือนคือ เดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม และสำหรับเดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ตามเกณฑ์รายได้ ท่านจะมีวงเงินซื้อสินค้า 700-800 บาท แต่ท่านจะไม่ได้ลดคนครึ่ง เพียงแค่ใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น เงินบางส่วนนะคะจะใช้ได้เฉพาะร้านคนละครึ่ง และเงินทั้งหมดจะใช้ได้เฉพาะร้านธงฟ้า ส่วนวันและเวลานะคะในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เดี๋ยวทางช่องจะรีบติดตามข่าวสารมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบโดยเร็วที่สุดค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะคะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ